องค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองบัวลำภู สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดหนองบัวลำภู ร่วมกับมูลนิธิกาญจนบารมี จัดกิจกรรมคัดกรองมะเร็งเต้านมเคลื่อนที่ แบบแมมโมแกรม ในกลุ่มสตรีและด้อยโอกาส เฉลิมพระเกียรติ 70 พรรษา วันที่ 10 พฤศจิกายน 2565 เวลา 9:30 น.ดร.วุฒิพงศ์ สิริสถิต นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองบัวลำภู เป็นประธานเปิดโครงการป้องกันและควบคุมโรคติดต่อ และโรคไม่ติดต่อในจังหวัดหนองบัวลำภู กิจกรรมการคัดกรองมะเร็งเต้านมเคลื่อนที่ แบบแมมโมแกรม ในสตรีกลุ่มเสี่ยง และด้อยโอกาส เฉลิมพระเกียรติ 70 พรรษา เพื่อรณรงค์ให้สุขศึกษาประชาสัมพันธ์ ให้ประชาชนทั่วไป และสตรีที่มีภาวะเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งเต้านม และเพื่อเฉลิมพระเกียรติ และน้อมเกล้าน้อมกระหม่อม ถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เจริญพระชนมพรรษาครบ 70 พรรษา โดยมีกลุ่มเป้าหมายเป็นสตรีที่มีภาวะเสี่ยงและด้อยโอกาส ในพื้นที่จังหวัดหนองบัวลำภูจำนวน 1,500 คน ซึ่งจะทำการตรวจคัดกรองในระหว่างวันที่ 10 ถึง 11 พฤศจิกายน 2565 วันที่ 14 ถึง 15 พฤศจิกายน 2565 ที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองบัวลำภู และในวันที่ 16 พฤศจิกายน 2565 ณ ที่ว่าการอำเภอศรีบุญเรือง จังหวัดหนองบัวลำภู สำหรับมูลนิธิกาญจนบารมี เป็นมูลนิธิที่ได้รับพระราชทาน พระมหากรุณาธิคุณ จากพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ให้จัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 30 ธันวาคม ปีพุทธศักราช 2540 เพื่อสนับสนุนการดำเนินงานของโรงพยาบาลมหาวชิราลงกรณ์ธัญบุรี จังหวัดปทุมธานี เพื่อส่งเสริมสนับสนุนการป้องกันโรคมะเร็งของประเทศ ซึ่งต่อมาทรงเล็งเห็นถึงปัญหาการเข้าถึงการตรวจคัดกรองเต้านมของสตรีไทยทั่วไป จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้มูลนิธิจัดทำโครงการคัดกรองมะเร็งเต้านมเคลื่อนที่ ด้วยเครื่องเอ็กซเรย์เต้านมแก่สตรีกลุ่มเสี่ยง และด้อยโอกาสในชนบททั่วประเทศ ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2557 เป็นต้นมา จนถึงปัจจุบัน โดยดำเนินการทุกจังหวัดทั่วประเทศ มูลนิธิกาญจนบารมี ได้มีอุปกรณ์ทางการแพทย์ และเครื่องมือที่มีความทันสมัย ประสิทธิภาพสูง ตลอดจนเจ้าหน้าที่ที่มีความชำนาญการเฉพาะทาง มาให้บริการโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายใด ๆ ทั้งสิ้น โดยมูลนิธิกาญจนบารมี มีหน่วยให้บริการทั้งหมดในขณะนี้จำนวน 2 ขบวน และขบวนที่ให้บริการในวันนี้เป็นขบวนที่ 1 ซึ่งมูลนิธิได้จัดให้บริการเป็นครั้งที่ 164 อำเภอที่ 295 จังหวัดที่ 77 โดยมีผู้รับบริการคัดกรองมาแล้วจำนวนทั้งสิ้น 73,229 ราย ผู้ที่ได้รับการตรวจเต้านมโดยเครื่องเอ็กซเรย์เต้านมเคลื่อนที่ ทั้งสิ้นจำนวน 16,377 ราย และผู้รับบริการที่ต้องได้รับการส่งต่อเพื่อตรวจชิ้นเนื้อทั้งสิ้นจำนวน 1,642 ราย